ครับวันนี้มากับน้าเบิร์ดคนตกปลา เมื่อกี้ไปเจอหมายอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยมาแล้วแต้มแรก แต้มแรกมาแล้ว โดนแล้วโอ้โห มาแล้วแต้มแรกมาแล้วครับตั้งแต่เก้าโมงเช้า ตอนนี้บ่ายสาม เม็ดแดงกันทะลักเฮ้ยหยิบหายละ ไม่ใช่ละเม็ดแดงกันทะลักอะไรวะเนี่ย พ่อแม่เสียเหรอ เออเก่งไป
อืม ทำเอา
เดี๋ยวนะเอาใส่สวิงไว้ให้ถ้าจะเอาไปขายอ่ะโอเคไหม
เอาเอาเอา โอ้ยติดติด
วันนี้ก็จะชวนน้าเบิร์ดคนตกปลาไป เที่ยวหมายธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวยังไงก็ไปดูกันในคลิปแล้วกัน
จำได้ว่าผมโดนกระสูบใหญ่อะกัด ที่เนี่ยแล้วพอมันมันเห็นคนแล้วมันไม่มันหายไปเลย
อ่า โอ้หมายสวยจัด
ลืมลืม ผมซื้อนี่มาหลายตัว ได้เลย
มีใครมาตกไหม ยิงปลาบ่ ยิงปลาบ่
แล้วกระสูบมีไหม กระสูบนะที่ จำเหลี่ยมเดิมได้อยู่ ไม่ใช่มันมันยาก
อู้น้ำแรงนะเนี่ย
เนี่ยตามแก่งอะใช้เหยื่อปลั๊กกันบ่อยจมหมดเลย ก่อนเลย
ใช่ มีตัวนะพี่ นี่ปลาอะไรวะ
น่าจะมี ปลาขาว เห็นแล้วมันเริ่มเต่งแล้วตรงนี้
คนเข้าเยอะป่ะ
น่าจะเดินยากอยู่ตรง ข้ามหินเลยนะ อ๋อสักข้ามนะ เดินเลาะได้อยู่แต่ว่า เดินยาก
มันลึกเหรอพี่
น้ำไหลน่าจะมีแค่ตรงนี้แหละครับ
อืม
เคยเดินเข้าไปข้างในนี่
แต่มันได้บรรยากาศเนาะ เฮ้ย
ปลาหินมีตรงนี้ก็ต้องมีแหละปลาพี่ถึงนะ
มีเป็นต้นน้ำตาดหินเนาะ
ครับ แล้วก็ปล่อยน้ำได้สามสี่วัน
อู้แต่สวยจริงว่ะ อยากพาเด็กๆมาเลยเนี่ย เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย เม็ดแดงกันทะลัก เฮ้ย หยิบหายละ ไม่ใช่ละ เม็ดแดงกันทะลักอะไรวะเนี่ย เหมือนจะมีลูกปลานี่ไล่นะ
เปล่า ไหนไม่ได้ปลาหรอ
ไม่ได้เลยวัยรุ่น
ไม่ได้ปลาเลยเหรอ
ไม่ได้เลย
นั่นใส่เหยื่อไหม
วัยรุ่นตกปลาเหรอ
เหยื่ออะไรอ่ะ
เหยื่อโลหะ เหยื่อกระสุน
ไม่เหยื่อกระสุนเลยเหยื่อจริงหรือว่าเหยื่อปลอม
เหยื่อปลอม
โอ้เหยื่อปลอมตกไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ปลาไม่กินไม่เห็นจักตัวเลยไม่เห็นจักตัวเลย
ตรงนี้เหรอ จริงเหรอ ปลามันไม่กินเหรอ อยู่นี่
เราไปตรงนู้นกินกินอยู่
เหรอ
โอ้โอ้ตีไก่ไม่ตีไก่ก็จะใส่เหยื่อปลากิน ปลาก็ไม่กินข้างนอกก็เป็นโลหะ
ไหนไอ้เหยื่อไหนมันกินมาพี่ขอหน่อยเร็ว
ต้องเป็นไส้เดือนใส่ไส้เดือนมันใส่ได้ไส้เดือนไส้เดือน
ไส้เดือนเหรอ
ใช่
เอาเรื่องว่ะ
ดูไปสิ นี่หนักไหมมันหนักไหม
หนักสิ
หนัก
หนักประมาณสามโล
โอ้ ถ้าตีไกลเท่าไหร่
ตีไกลเท่านี้แหละ
ต้องไปตรงนี้ด้วย โอเคไปใจดูเขาลองดูเอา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 มาไม่ใส่นู่นตีกันนู่น ต้องขึ้นถึงตรงนู้นแล้วตีเลยเออ
ไหนมีเหยื่อให้น้าขอไหม
ไม่มีหาไส้เดือนเอาไส้เดือนแค่ตัวเดียว
อ้าว นี่ตีแค่นี้ ตีไกลได้เท่านี้
ทำไมไม่เชื่องน้อยจัง เชื่อเป็นทำไมน้อยจัง
เชือกมันเล็กไม่มีตังค์ซื้อ เมื่อกี้ไปเจอหมายอะไรก็ไม่รู้ สวยแต่เด็กเยอะ
หมายเด็กเล่นน้ำ
เด็กเล่นน้ำแตกหมดแล้ว ปลาน่าจะ สูญพันธุ์หมดแล้วตรงนั้น เดี๋ยวผมพาไปดูหมาย
ไม่หมายตลาดไปอยู่ใช่แน่ หมายลงไปนะโอ้โห
อะไรนะพี่
เหมือนประเทศญี่ปุ่นเลย
ฮะ
เหมือนประเทศญี่ปุ่น
เออผมก็ว่าจะพูดอยู่ โหแต่มันจะมีตัวไหมเนี่ย ชืบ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  ชืบโอ้โหถนน เออเหมือนเส้นไปผาโศกเลยเว้ย โอ้ดูผีเสื้อดิครับ โอ้โห
มันไม่หนีด้วยนะ
อ่า ขอผ่านหน่อยนะครับ เหมือนร้านขายของชำเลยอะนะ โอ้ยยังมีที่แถวเนี้ย โอ้ โหบรรยากาศ โคตรจะชิล มีกระสูบพี่มีกระสูบ มีมี เฮ้ย มาแล้ว แต้มแรก แต้มแรกมาแล้ว โดนแล้ว โอ้โห โดนแล้ว โดนแล้วพี่ ใช่ ต้องสวิงไหมเนี่ย ฮะ โอ้โห นี่ไง เต็มปาก นับไหมหนึ่งแต้มเนี่ย มาแล้ว แต้มแรกมาแล้วครับ ตั้งแต่เก้าโมงเช้า ตอนนี้บ่ายสาม โอ้ น้ำตาจะไหล อึ๊บ ถ่ายรูปกันนะ
กัดอยู่ตรงไหนริมตลิ่งเลยบอก
ริมตลิ่งพี่ ตะกี้ผมเห็นเพื่อนมันลอยอยู่ริมตลิ่งแหละ เอาเรื่อง เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะครับ ไป หลังจากไปน้องเสร็จก็ลุยต่อนะครับ หมานแล้ววันนี้ ไม่แห้วแล้วเว้ย ตะกี้โดนอยู่เหลี่ยมนี้แหละ จะมีตัวอีกไหม แถวนี้ปลามันเขี้ยวหน่อยนะครับ ชาวบ้านหาเยอะ เอ้า อะไรนี่ ไหนวะเนี่ย จะหลุด จะหลุดจะรั่วอย่างเดียวเลย เท่าที่ผมเคยได้ปลาแถวนี้มันกินลึกนะ ต้องปล่อยสปูนจมนะ น้ำมันค่อนข้างร้อนเนาะ เอาละครับ ตอนนี้เราเจอฝูงกระสูบนะ
หายไปแล้วเหรอ ตื่นไปแล้ว มีไล่กัดมีไล่กัดอยู่
ไล่กัดอยู่ใช่ไหม
ตัวเล็ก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 
ไปลงไปเลยพี่
โอ้โหแม่นจัง
อ๋อ นู่นนี่มันไปอยู่ฝั่งนู้นแล้ว
หมอบอะ หมอบ กระสูบน้อย นะตีเลย
ไม่น้อยนะ
นี่ตีเข้าเลย
ชุดแรกอะโคตรตัวเบลเลอร์เลยมีแต่เบลเลอร์เลย
ใช่เหรอ
ใช่ อุ้ย ชิบหายแล้ว
แม่นจัง เมื่อกี้ตัวเล็กมันไล่นี่ไงตัวเล็กไล่อยู่นี่ ตัวใหญ่เลยอะ
ใหญ่
ไปพุบพุบไปเลย
ใหญ่ ไปน้ำบานหมดอ่ะ
อยู่ข้างในอยู่นะ
ใช่ เราย้ายหมายเลยอะ หาตกลำธารเล็กๆ
ตกปลาด้วย ได้ ได้จ้า แล้วตูดป่ะครับ ปลากระสูบอ่ะ ไม่ไรป่ะ ตัวใหญ่ไหม โอ้
มันได้อยู่ถ้าตกตรงเนี้ยยังไงก็ได้
แต่เราไม่ไหวดิร้อนดิ
มันร้อนนี่ไหม้หมดแล้วเนี่ย
อ่ะ ยิงยาวนู่นเลยไหม
ฮะ
จะยิงยาวไปน้ำตกเลยไหม
แล้วแต่ได้หมด
อากาศดีด้วยก่อน ขับรถอย่างน้อยมีลมหน่อย
ใช่ ตรงนี้มันร้อนเกิน
สะอาดเลย
มาเด้อบ้านลุงอยู่ในเมืองเด้อ
เอาเอาเอาข้างไหนเอา เอาข้างไหน เอาเอา ขอขอขอ ปลาข้างไหนเอา ขอขอขอ สองข้างเลย ไป ไปต่อนี่น้ำเปล่าอยู่นี่นะ ออกไปมาแล้วครับเออไปตาหินครับ ตาหินก่อน
เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับ ตาดหินทีนี้ ไม้มหาชน
ขาว
ไม้มหาชนครับ ไม้มหาชน โอ้โห ไม้ธรรมชาติ เงียบกริบ ไม่มีคนเลย เป็นไงล่ะ โอ้โห
ก็คงงงนะว่า
โอ้โห พระเจ้า อื้อหือ
ถึงเล่นน้ำมันเล่นอยู่นี่ก็ได้
ใช่ โอ้โห
ระวังเด้อ อ๋อไปเลยบอก น้ำ รอไอ้นะ
อันนี้เขางมอะไรงมหอยบ่ แตกละไม้
ไปแล้ว ปล้นเบ็ดไปเลย ไม้มหาชนคนเล่นน้ำ
น่าจะได้โดดอะดูทรงละ
จะไม่ตกละปลาจะเล่นน้ำแล้ว เริ่มจะร้อน
เอ้ยไอ้น้องมันตกได้จริงเว้ย แม่งไม้เดียวมันได้เลยว่ะพี่ <laughs> ตัวเบ้อเร่อเลย ฮะ
ไม่หลุดเด้ ช้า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 
ช้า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 ค่อยๆก่อมาค่อยๆก่อมาให้มันเหนื่อยก่อน ไม่ต้องฝืนไม่ต้องไปฝืน ให้เดี๋ยวพี่เอาหวิงตักให้ ฮะ ไหนวะ
หมานหมาน
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนมา
เออโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวน้องถือสวิง
โอ้โห
เออโอ้โหมัน
เดี๋ยว
เอาเรื่องว่ะ
อ๋อของแท้
<laughs>
แล้วก็ปิดตรงนี้ถือไว้ถือไว้ถือไว้ อุ้ยตัวยังใหญ่
เออ
เป็นไงวะนะนี่ไหมได้แล้วไหม
ได้แล้วมันปิดแล้ว
ถ่ายถ่ายรูป
โอ้โหของแท้เว้ย
โอ้ยนี่เพิ่งบวชเนนมาด้วย
นี่ถือถือปลาโชว์ดิ
นี่นี่นี่
นี่อย่ามาทางนี้อย่าอย่ามาใกล้น้ำเยอะ
เอาถือนี่มานี่มานี่มาใกล้ๆนี่
เฮ้ย
เออจับข้างนั่นแหละวางเอามีดมา เอาเออจับมือหนึ่ง เออเอานี่อ่ะถ่ายถ่ายรูปให้น้องกันหน่อย ถือเบ็ดด้วย
อืมเอ้ยพี่ลงช่อง YouTube นะเนี่ยรู้ไหม
เดี๋ยววางนี้ก่อน
เอ้ยสุดยอดเว้ย
เออจับจับไว้ระวัง เออเออถ่ายรูปให้เขาหน่อย
อ่ะอ่านมองกล้องนู่น
นี่ถือเบ็ดด้วยมือนึง
ของแท้ว่ะ
เออนั่นละของแท้นี่ สวยงาม
เอาขอ
ไอ้เล่าให้ฟังดิเป็นไงจะเอาปลาไปทำอะไรนะ
เอาปลาไปขายเอาเงินไปโรงเรียนเพราะว่าไม่มีเงินไปโรงเรียน
อ๋อไม่มีตังค์ไปโรงเรียน พ่อแม่เสียเหรอ
ครับ
เออเก่งเว้ย
อืม
เอาไว้
ค้ามเอาค้าม
เดี๋ยวนะเอาใส่สวิงไว้ให้ถ้าจะเอาไปขายอ่ะโอเคไหม
เอาเอาเอา โอ้ยติดติดติด มันช้าๆเด้อ เอา
แต่ตอนนี้ลอกผมไปแล้ว
เอาเป็นไรนะผมดูให้
ฮะ
เป็นเอียง
ไม่รู้น่าจะบิดหรือเปล่า เอาค้างต้นไม้ไปเลยนะ
เอ้า
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นรอบพวกนี้ต้องค่อยๆเล่น
อืมไปแล้ว
ฮะ
ขอขอ เอาสปูนมาก่อน เอาติด ติดแล้ว ติดแล้วอายเบิดแล้วเด้อ
ไหนนั่นน่ะ
ก็นั่นเลย ทำอะไรได้ปะ เบ็ดอย่างนี้มันหักง่ายปะ
หักง่าย
พังง่ายมันไม่เหมือนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ถ้าเจอตัวใหญ่ ถ้าเจอตัวใหญ่มันหักง่ายปะ
เอาดึงดึง อันนี้เรียบร้อยไปแล้ว
พังเหรอ
ไม่พังมันต้องไปถอดไล่ใหม่ เป็นอย่าง
เนี่ยโดนปลาตัวใหญ่เรียบร้อยเลยเบ็ด
ต้องเล่นเบาๆเบ็ดพวกเนี้ย
มันไม่ได้
อย่าไปฝืนมัน เนี่ยเขาตีอย่างเงี้ย
นี่นะ
ปล่อยจมนิดนึงแล้วก็กอมา
โอ้ย
อะไรน้าน้าจับปลาอย่างนี้น้าก็ปล่อยคืนบ่
ใช่ ไม่ได้กินเด้
น้าครีมน้าอยู่ไหนอ่ะ
มาลองจับดู
ครีมอ่ะ
ค่อยๆเล่นได้อย่าไปเล่นของพี่เขาพังอีกตัวหนึ่งนะ ของพี่ไปแล้วเนี่ย
ครีมครีมนะ ครีมผมขึ้นเลย
คืนคืนผมแล้ว
เอาขอครีมหน่อย ช้าๆนะ มันบิดลงมา
หืม
มันบิดลงมา
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยพี่เบิร์ดโยนลง ลืมป่ะพี่ ฮะ
โยนเลย โยน เฮ้ย คือบอกกลับวะ หำ
พังเหรอ
ที่ซื้อมาคันละ
ครับวันนี้ได้สองแต้มเว้ย มีตัวกระจ้อยหนึ่งกับตัวใหญ่อะ น่าจะ น่ากี่ขีดวะพี่ น่าจะห้าขีดได้อยู่เนาะ ไซส์ใหญ่อยู่นะตัวตะเกียเนี่ยกระสูบขีด จังหวะ เหยื่อตกน้ำมัน ขึ้นมาฮุบพอดีมันไม่ใช่ว่าเหยื่อตกน้ำเหยื่อมันติด เบ็ดลอกมีปัญหา เอ้แต่ผมได้หลายรอบแล้วนะไอ้เวลาลอกมีปัญหาเนี่ย มันจมอยู่แล้วแบบเรากระชากเราดึงเหยื่อ
ว่าเหยื่อมันอยู่ในน้ำ
ก็แก๊กก็แก๊กเออ
วิ่งวิ่งขึ้นมาไงมันซัดเลย
มันก็คงจะคิดว่าปลาเหยื่อป่วยหรือเปล่าเนาะ แต่ได้บ่อยนะอย่างนั้นอ่ะ
ปลาปลาไม่ปกติ
อืม บางทีแบบสายพันกันอย่างเงี้ยกำลังกู้อยู่
อย่างเงี้ย
วันนี้ก็ตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยนะครับ ตกตั้งแต่เก้าโมงครึ่งตอนนี้ ห้าโมงเย็น ได้ปลานิดหน่อยแต่ไม่ได้เอากลับบ้านนะครับ ช่วงสงกรานต์ด้วยโอ้โหสาวเยอะ เดี๋ยวสักหน่อยต้องเข้าไปเล่นในเมืองแล้วไปดูสาวในเมือง อันนี้นะเบิร์ดนะเก็บลอกคราบเสร็จแล้ว จากนักตกปลาเป็นอ่อยเหยื่อแล้ว ธรรมชาติ ไปเดี๋ยวไปเล่นกันในเมืองดีกว่าขออนุญาตปิดคลิปแค่นี้นะครับ